นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า
ไอ้หนู ลูกพรหมทัตสินะ อย่าอยู่เลย
ปล่อยเราเดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีทางหรอกนางหมอผีอยู่ที่ไหน
ฮึมไม่บอก
พาเราไปเราจะปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระไม่ใช่จากตะไคร่แต่จากทุกคน เจ้าจะได้ขึ้นสวรรค์
จริงหรือเปล่า
จริง
งั้นเดี๋ยวทุกคนจัดให้
อย่ายุ่งนะเฮ้ย เฮ้ยมานี่เลยมานี่เลยอืม อืม
ปล่อยแม่เราเดี๋ยวนี้นะ
ลบเฮ้ย ไอ้บุญโขน เอ็งพามันมาทำไมวะเนี่ยฮะ
ขอโทษจ้ะแม่ ขออยากเป็นเจ้าหญิง
เอ็งเอ็งหลอกลูกข้าเหรอเอ็งตายอืม
ไม่ได้หรอกแกนั่นแหละที่ต้องตาย หมดเวลาของเจ้าแล้วนางหมอผี ชดใช้กรรมอันนี้ไปซะ โอ้ ยายาคนดำข้าคนดำของข้ายายายาโอ้ สำเร็จแล้ว เย้
ลบลูก อุ้ย
อุ้ย
ว้าว ขอบใจนะ เราเป็นนางฟ้าแล้ว
อ้าวอ้าว ฮะ ลบ ลบลูก พะลบ เก่งมากเลยลูกหลานย่า
จับมัน
ทำไมไม่ฆ่าข้าไปซะ
เราไม่ฆ่าญาติตัวเอง
ทุย ทำเป็นปากดี
เหมือนพิษณุ ไปกราบทูลท้าวพิณทัตด้วย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ เฮ้ยปล่อย ปล่อยดิวะ
เจ้าทำแบบนี้ทำไมธนาเทพ บ้านเมืองของเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ใหญ่เจ้าทำลายมันด้วยมือของเจ้าเอง
ทำไมอย่างนั้นเหรอ เจ้าลืมไปแล้วหรือไง เจ้าฆ่าท่านแม่ของข้า
เราไม่ได้ทำ
เจ้าทำ เจ้าใส่ร้ายท่านแม่ของข้า
ข้าปกป้องเจ้าต่างหากธนาเทพ
ว่ายังไงนะ
จันทาลูก ดื่มน้ำชา
พระมเหสีทรงเรียกหม่อมฉัน มีอะไรหรือเปล่าเพคะ
มี ก็เรียกมาลองมือลองเท้าเราไง
พอได้แล้วเพคะ หม่อมฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะเพคะ ทำไมจะต้องย่ำยีกันขนาดนี้ด้วย
ไม่ไหว แล้วแกจะทำอะไรได้ ทนไม่ไหว แกก็พาลูกแกหนีไปสิ
ไม่ ไม่มีวันหนี ถ้าฉันจะต้องตาย ก็ตายด้วยกันหมดนี่แหละ ไม่ต้องมีใครมีความสุขกันทั้งนั้น
จันทา จันทาลูก จันทา จันทาลูก จันทา จันทาเป็นอะไรลูก จันทา
ชาอร่อยไหม แกทำแบบนี้ แกไม่รอดแน่ ฉันรู้ดี แต่ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ธนาเทพ ธนาเทพลูก ไปกับแม่นะ ที่นี่มันไม่น่าอยู่
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
ธนาเทพ เงียบๆได้ไหม พ่อกำลังใช้สมาธิ
พระเจ้าค่ะ
ชาเพคะ องค์เหนือหัว
ขอบใจ
ธนาเทพ จะไม่มีใครว่าลูกได้อีกต่อไป ลูกจะไม่ต้องทนทุกข์ อีกต่อไปแล้วนะลูก ดื่มซะสิ
พระเจ้าค่ะ ยาธนาเทพ นางวางยาฆ่าพระธิดาและพระมเหสี
องค์หัวพระเจ้าค่ะ พระมเหสีและพระธิดาถูกวางยาพระเจ้าค่ะ
ฮะ เจ้าทำอะไรลงไปรู้ไหม ฮะ
ไม่
ทหาร เอาตัวมันออกไป
พระเจ้าค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ ลูก เสด็จแม่ ไม่เป็นไรแล้วนะ แก ไอ้พงมาทัด
เราช่วยชีวิตเจ้าไว้
ไม่ ไม่จริง ไม่จริง
จริง
เสด็จพ่อ
ลูกไม่รักดี ผมมาทัดขอร้องให้ข้าเนี่ย ไม่บอกเรื่องแม่เร็วๆของเจ้า ที่ตั้งใจจะวางยาทุกคน ก็เพราะพรหมทัตเนี่ย ไม่อยากให้เองเสียใจ แล้วนี่คือสิ่งที่เองตอบแทนของกันเหรอ กบฏเนี่ยนะ
มันไม่ใช่แค่นั้นเสด็จพ่อ ลูกแค่อยากให้เสด็จพ่อทรงภูมิใจ ถ้าลูกทำได้เราจะขึ้นเป็นใหญ่จะได้ไม่ต้องอยู่เมืองเล็กอีกต่อไป
มันมีวิธีอื่นต่างมากมายที่ไม่ใช่วิธีโง่ๆแบบนี้ พอกันที เจ้าไม่ใช่ลูกข้าอีกต่อไป เราขาดกัน นับจากนี้ไป ข้าจะให้พรหมทัตดูแลทั้งเมืองพี่และเมืองน้อง ในเมื่อเจ้าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ก็ไม่ต้องมีอะไรเลยในชีวิต ทหาร พาตัวมันออกไป
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง พรหมทัต ช่วยปล่อยอ้ายออกไปก่อน ให้อ้ายไปกับข้า
อ้ายงั้นเหรอ หรือว่า
ใช่ เด็กคนนั้นคือลูกของข้า นะ ปล่อยอ้ายไป
เราขอโทษด้วย เราคงปล่อยออกมาไม่ได้จริงๆเราต้องปกป้องลูกของเราเช่นกัน
รออะไรอีก พาตัวมันออกไป มันไม่แค่คนธรรมดาแล้ว ยึดของมันคืนให้หมดเลยนะ และอย่าให้มันกลับเข้ามาในวังได้อีก
ไม่เสด็จพ่อ
ไปเป็นยาจกซะ ไป
ไม่ ไม่เสด็จพ่อ ไม่ ไม่
โถแม่ ขอบพระคุณ ที่เสียสละชีวิตช่วยหลานไว้นะจ๊ะ ความรักของแม่ที่มีต่อเอื้อย สอนให้เอื้อยเป็นแม่ที่ดี เอ้ยจะมอบความรักให้แก่ลูก เหมือนที่แม่ทำ เอ้ยรักแม่นะจ๊ะ
ลบอยากให้ยายได้เจอแม่ ลบขอโทษลบไม่ระวังเอง
โถลูก อย่าโทษตัวเองเลยนะ แม่เชื่อนะลูก ว่ายายคณิษฐาจะต้องคอยมองเราอยู่ ถ้าเราเสียใจ ยายก็จะเสียใจด้วยนะลูก
ไม่ไม่ลบไม่อยากให้ยายเสียใจ ยายจ๋าเห็นลบไหมจ๊ะลบยิ้มแล้ว แล้วแม่ล่ะยิ้มด้วยสิ
จ้ะลูก แม่ยิ้มแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้ว
มาแล้วเหรอ
ทำไมเหรอ คิดว่าใครมา
เจ้าพี่ ไม่ได้คิดอะไรเลยเพคะ เจ้าพี่ทรงปล่อยเอื้อยไปเถอะนะเพคะ นางคนนั้นนะไม่ใช่เอื้อยนะเพคะ เจ้าพี่กำลังถูกหลอก
ไม่จริง เจ้านั่นแหละ หยุดทำตัวปลอมสักที
เจ้าพี่ เจ้าพี่กำลังถูกหลอกนะเพคะ เชื่อน้องเถอะนะเพคะ นางแม่หมอมันแอบสลับตัว มันร้ายมาก เจ้าพี่ ลบ ลบแล้วเพคะ ลบปลอดภัยไหมเจ้าพี่ เจ้าพี่หนีไปนะเพคะ หนีไป
เจ้าเป็นอ้ายเหรอ
โถเจ้าพี่ ไม่ใช่นะเพคะ นี่เอ้ยเอง เจ้าพี่ เจ้าพี่หนีไปนะเพคะ อย่าไปหลงกลมัน เชื่อน้องนะเพคะ
นี่มันอะไรกันน่ะ พี่สับสนไปหมดแล้ว ถ้าเจ้าเป็นเอื้อย เจ้าต้องตอบคำถามพี่ได้ พี่อยากมีลูกกี่คน
สิบคนเพคะ
ถูกต้อง เจ้าเป็นเอื้อยจริงๆด้วยอ่ะ
ทุย ทุเรศลูกตา นางเอ้ยแกจะเอาผู้ชายคนนี้เป็นผัวจริงๆเหรอ ฉันถามหน่อย แค่ฉันทำเสียงอ่อนเสียงหวาน มันก็สับสนไม่รู้ว่าใครเป็นใครละ แค่ฉันทำนิสัยงงๆไม่ต้องเป็นแกก็ได้มันก็รัก นางเอ้ยแกตาสว่างสักทีเถอะ
เจ้านั่นแหละ ตาสว่างได้แล้ว เราแค่แกล้งทำ นางแม่หมออ่ะ มันตายไปแล้วนะ เมื่อกี้ เจ้าคงคิดว่า เราคงจะเชื่อเต็มที่สิทธา อ๋อ ได้มีความหวังเล็กๆก่อนตาย สบายใจขึ้นไหมล่ะ ไอ้ธนาเทพ มันแพ้เราแล้วนะ คงไม่มีใครมาช่วยเจ้าได้อีกต่อไป ไม่ต้องรอแล้ว
ไม่สิ
ไปกันเถอะเอ้ย
ไม่จริงไม่จริง ปล่อยฉันไป ปล่อยฉันไป ปล่อยปล่อยสิวะ
แม่หมอแม่หมอตายแล้วไอ้จอมใครจะช่วยเราแม่หมอตายแล้ว
ความหวังครั้งสุดท้ายของพวกเราก็มาตายใช่อีก
จับให้ทันสิ
ลบลบมานี่สิลูกมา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  ไหนไหนยืนตรงนี้นะ เฮ้ยชุดนี้สีเข้ากันมากเลยลูก สวยนะ
พระเจ้าค่ะ
ลบลูก กลับตำหนักได้แล้วลูก
พระเจ้าค่ะ
จะเอาไปไหน แม่หมายถึง จะให้กลับทำไม ให้นอนนี่ก็ได้นี่
จะดีหรอพระเจ้าข้าเสด็จแม่
เนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือแม่กลัวว่าลบจะไปกวนลูกหรอกนะ ดูสิเนี่ยเล่นเสียงดังจริงๆเชียว ให้เล่นที่ตำหนักแม่ดีกว่าแม่ความอดทนสูงกว่าลูกเยอะ ไปละปะไปอยู่ด้วยกันสองคนเถอะปะ
ทำตัวดีๆนะเดี๋ยวเสด็จปู่กลับมาเจอดุกว่านี้แน่
ไม่เห็นจะดุเลย เสด็จพ่อเสด็จย่าลองชุดได้รบทั้งวันเลย
เออไม่ ไม่ใช่สักหน่อย ของมันเหลือ
เจ้าพี่ ไปกันดีกว่าเพคะ
เอ่อถ้าอย่างนั้นลูกฝากดูหลานให้ด้วยนะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ พ่อไปนะลูก
อย่าดื้อนะ
พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย แหมดูสิลบโอ้ยสวยไหมสวยไหมลูก
เฮ้ย แม่แช่ม เป็นไรปะเนี่ยดูหน้าชิดๆเฮ้ย
ไม่สบาย
ไม่สบายทนเลยนะทนหน่อยใจเย็นๆใจเย็นโอ้โหหนักนี่ ทนหน่อยทนหน่อย โอ้ย ตัวร้อนจีเลย
มีใครอยู่ไหมจ๊ะฉันมารับเข้าวังจ้า
แกก็หม่อมแม่ส่วนฉันก็หม่อมแม่สำเนียงสอบภาษากิริยาสอสกุลตบคว่ำเลย
จิตอาฆาตมันแรงมากมันยังไม่ลงนรกนางหมอผี
ปล่อยมันให้มันอยู่แบบนี้ดีแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นหรอเพคะ
อย่าเพิ่งถามเราไม่
เจ้าพี่ เจ้าพี่เป็นอะไรเพคะ
มานี่
เจ้าพี่ปล่อยน้อง
มานี่
เจ้าพี่นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พรำเรียกหา แม่ปลาบู่ทอง